สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่วิเคราะห์บอลจริงจัง on YouTube นะครับถ้าเกิดเราพูดถึงนักเตะไทยที่ประสบความสำเร็จสูงสุดเลยนะครับในการค้าแข้งต่างชาติ คนที่เคยไปเล่นในลีกระดับ top five ของยุโรปเนี่ยผมนึกขึ้นมาได้ก็มีแค่ สอง คนเท่านั้นในประวัติศาสตร์ครับคนแรกก็คือวิทยาเลาหกุลนะครับที่เคยเล่นอยู่ที่บุนเดสกาเยอรมันลีกสูงสุดของเยอรมนีนะครับอีกคนหนึ่งก็คือธีรศิลป์แดงดาที่เล่นอยู่กับอัลเมเรียนะครับซึ่งเป็นลีกสูงสุดของสเปนนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าเรื่องของโค้ชเฮงนะครับวิทยาเลาหกุลครับว่าเขาทำยังไงครับถึงไปเล่นให้กับทีมในบุนเดสลีกาได้และสุดท้ายเนี่ยเส้นทางชีวิตของเขาช่วงที่อยู่เยอรมันเนี่ยเป็นยังไงนะครับคลิปนี้ผมจะเล่าทุกอย่างตั้งแต่แรกเลยครับ คือการที่นักเตะสักคนเนี่ยจะได้เล่นในลีกระดับบุนเดสลีกาเนี่ยแน่นอนครับว่าไม่ใช่เรื่องของดวงหรือว่าโชคแต่ว่าเป็นเพราะพรสวรรค์อย่างแน่นอนนะครับซึ่งสิ่งนี้ครับโค้ชเฮง วิทยาเลาหกุลเนี่ยมีอยู่เต็มตัวในสมัยที่เขาเป็นนักเตะนะครับวิทยาเลาหกุลเนี่ยไปเล่นในลีกเยอรมันได้ยังไงนะครับถ้าเกิดให้อธิบายอย่างรวบรัดก็คือในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับตอนที่ทีมชาติไทยเนี่ยลงเล่นเกมกระชับมิตรกับสโมสรฟอร์จูน่าโคโลนนะครับเกมนั้นเนี่ยวิทยาก็ลงเล่นด้วยนะครับและก็เล่นได้ดีหลังจบเกมก็เลยมีแมวมองเข้ามาแนะนำตัวแล้วก็บอกเขาครับว่าฝีเท้าอย่างเขาเนี่ยสามารถไปเล่นที่ลีกเยอรมันได้โดยยื่นข้อเสนอให้ไปทดสอบฝีเท้ากับสโมสรแฮร์ธ่าเบอร์ลินทีมในระดับบุนเดสลีกาครับตอนนั้นเนี่ยวิทยาก็หมดสัญญากับสโมสรยันมาดีเซลหรือว่าเซเรโซโอซาก้าในปัจจุบันพอดีนะครับซึ่งเขาเองก็มีทางเลือกนะครับว่าจะอยู่กับยันมาดีเซลต่อหรือว่าจะย้ายไปอยู่ที่เยอรมันนะครับและตัววิทยาเนี่ยเขาก็คิดครับว่าเขาอยากจะพัฒนาตัวเองไปให้ไกลกว่านี้ได้เล่นฟุตบอลในระดับที่มีคุณภาพสูงกว่านี้ดังนั้นเนี่ยเมื่อเขาได้รับข้อเสนอจากแฮร์ธ่าเบอร์ลินก็เลยปฏิเสธไม่ได้เพราะว่านักเตะไทยได้ไปยุโรปเนี่ยถือว่าเป็นข้อเสนอที่น่าเหลือเชื่อมากๆครับเมื่อตัดสินใจได้แล้วครับทำให้วิทยาเนี่ยไปทดสอบฝีเท้าที่เยอรมันซึ่งผู้บริหารของแฮร์ธ่าเบอร์ลินเนี่ยเมื่อได้เห็นฟอร์มแบบเต็มๆก็รู้สึกพึงพอใจครับจับเซ็นสัญญาสามปีเต็มในที่สุดทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นนักเตะไทยคนแรกที่ได้ลงเล่นกับลีกสูงสุดระดับ top ห้าของลีกยุโรปครับตำแหน่งในสนามของวิทยาเลาหกุลเนี่ยก็คือมิดฟิลด์ตัวรับเขาเป็นคนเอเชียก็จริงแต่ว่ามีรูปร่างดีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตรอ่านเกมเก่งเล่นบอลฉลาดนั่นคือเหตุผลที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินเนี่ยตัดสินใจคว้าตัวเขามาร่วมทีมด้วยคำถามต่อมาก็คือพอย้ายไปปั๊บเนี่ยวิทยาได้ลงเล่นในบุนเดสลีกาบ้างหรือเปล่านะครับคือถ้าเกิดเราสังเกตดีๆเนี่ยตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็มีคนไทยบางคนเหมือนกันที่ได้อยู่ในทีมลีกสูงสุดแต่ว่าได้เล่นแค่ในลีกสำรองไม่เคยสัมผัสเกมของจริงนะครับอย่างเช่นธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกับเลสเตอร์ซิตี้ก็ไม่มีโอกาสลงสนามในฐานะตัวจริงเหมือนกันนะครับคำตอบในคำถามว่าวิทยาเลาหกุลเนี่ยเคยเล่นในบุนเดสลีกาซึ่งเป็นลีกสูงสุดของเยอรมันหรือเปล่าคำตอบคือเคยนะครับเป็นจำนวนสามนัดด้วยกันในซีซั่น หนึ่งพันเเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับ เกมที่หนึ่งในบุนเดสลีกาของวิทยานะครับก็คือเกมที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินเจอกับฟอร์จูน่าดุสเซลดอร์ฟวันที่ แปด ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับเขาลงสนามเป็นตัวสำรองในนาทีที่ เจ็ดสิบ ครับซึ่งเกมนั้นทีมชนะ สามศูนย์ นะครับวันที่ สิบห้า ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับเป็นเกมที่สองครับที่วิทยาได้เล่นในบุนเดสลีกาเจอกับสตุตการ์ดเขาลงเป็นตัวจริงนะครับและก็ถูกเปลี่ยนตัวออกนาทีที่ หกสิบหก เกมนั้นทีมแพ้ไป ห้าศูนย์ นะครับและเกมที่สามครับวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับเกมที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินเจอกับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคเขาลงเล่นเป็นตัวสำรองครับในนาทีที่ แปดสิบ โดยทีมแพ้ไป สี่ต่อหนึ่ง นะครับจบซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง แปดสิบ นะครับแฮร์ธ่าเบอร์ลินได้อันดับ สิบหก ตกชั้นจากบุนเดสลีกาส่วนสถิติของวิทยาเนี่ยเขาลงเล่นไป สาม นัดจำนวน เก้าสิบหก นาทียิงได้ศูนย์แอสซิสต์ศูนย์ครับปัญหาที่วิทยาเนี่ยได้ลงเล่นน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับไม่ใช่เรื่องของฝีเท้าฝีเท้าของเขาเนี่ยผ่านเกณฑ์อยู่แล้วนะครับไม่งั้นเนี่ยแฮร์ธ่าเบอร์ลินคงไม่เซ็นตั้งแต่แรกครับปัญหาหลักคือเรื่องของภาษาและความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีมที่ดูไม่ค่อยสนิทใจครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัววิทยาเนี่ยเขาโดนเหยียดนะครับจากนักเตะท้องถิ่นนี่เป็นสิ่งที่เขาเนี่ยไม่เคยพบเคยเจอมาตลอดการเล่นฟุตบอลอาชีพแม้แต่ตอนที่เขาเนี่ยไปอยู่ญี่ปุ่นก็ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ครับหนึ่งในเหตุสำคัญที่เกิดขึ้นกับวิทยาลาหกุลนะครับก็คือระหว่าง session การซ้อมปกติครับเขาต้องประกบกับเจอร์เกนมัวนักเตะชาวเยอรมันที่เล่นตำแหน่งเดียวกันนะครับระหว่างการซ้อมเนี่ยวิทยาเล่นได้เหนือกว่าตัดบอลได้ทุกครั้งทำให้เจอร์เกนมัวเนี่ยเกิดความโมโหเริ่มมีลูกตุกติกมากขึ้นวิทยาตอนแรกก็อดทนได้ดีครับแต่สุดท้ายก็มาน็อตหลุดเมื่อมัวเนี่ยไปแอบต่อยท้องวิทยาและพอวิทยาเนี่ยร่วงไปกองกับพื้นเจอร์เกนมัวก็มาเตะตามน้ำใส่ไปอีกทีครับสุดท้ายวิทยาเนี่ยทนไม่ไหวครับลุกขึ้นมาต่อยปากมัวจนเลือดกบปากไปหนึ่งหมัดครับนี่ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ใหญ่มากนะครับตอนแรกผู้บริหารทีมเนี่ยจะไล่วิทยาออกจากทีมแฮร์ธ่าเบอร์ลินทันทีเพราะว่าไปทำร้ายร่างกายเพื่อนร่วมทีมแต่สุดท้ายก็โชคดีครับเพราะว่าหนึ่งในสตาฟเนี่ยเห็นเหตุการณ์พอดีแล้วก็แจ้งว่าวิทยาไม่ใช่คนเริ่มก่อนสโมสรก็เลยสั่งปรับเงินทั้งสองคนเป็นจำนวน หนึ่งพัน หมาครับและอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อตัวของวิทยาเช่นกันก็คือเขาเนี่ยโดนกล่าวหาว่าเป็นขโมยจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ครับก็คือผู้ช่วยผู้จัดการทีมของแฮร์ธ่าเบอร์ลินเนี่ยเคยมาที่ไทยและโดนมิจฉาชีพเนี่ยจี้เอากล้องถ่ายรูปและก็เงินทองไปหมดตัวจึงมีความรู้สึกไม่ดีกับคนไทยและก็ประเทศไทยนะครับพอกลับไปเยอรมันปั๊บเนี่ยเขาก็เลยมีอคติกับวิทยาในหลายๆเรื่องครับมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่สโมสรแฮร์ธ่าเบอร์ลินเนี่ยบินไปอุ่นเครื่องกับสโมสรฟุตบอลในประเทศอิตาลีนะครับระหว่างวันเนี่ยนักเตะก็ไปช้อปปิ้งที่ห้างด้านนอกแต่ว่าพอกลับมาโรงแรมเนี่ยก็มีการขโมยทรัพย์สินเกิดขึ้นซึ่งผู้บริหารของทีมเนี่ยก็มีการตั้งคำถามใส่วิทยาครับว่าเป็นหัวขโมยหรือเปล่าครับแต่ว่าวิทยาเนี่ยมีหลักฐานที่อยู่อย่างชัดเจนที่ไว้อ้างอิงก็เลยสามารถ รอดพ้นจากการโดนกล่าวหาไปได้ครับคือณเวลานั้นเนี่ยต้องบอกว่าวิทยาเลาหกุลเนี่ยต้องเป็น fighter นะครับต้องสู้เต็มรูปแบบอย่างในสนามเนี่ยเขาต้องแข่งขันกับนักเตะยุโรปที่ทั้งตัวใหญ่กว่าและก็แข็งแรงกว่าขณะที่นอกสนามก็ต้องตั้งสติให้ดีครับเพราะว่าโดนคนจ้องจะเล่นงานตลอดเวลาครับแต่ในวันนั้นเนี่ยตัววิทยาเองเขาก็ไม่ได้อยู่เฉยนะครับพยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นเช่นเรื่องของภาษาก็มีการไปจ้างครูสอนภาษาชาวเยอรมันเนี่ยมาเรียนแบบตัวต่อตัวในราคาชั่วโมงละห้าสิบมาร์กนะครับรวมถึงเขาพยายามตั้งใจในการซ้อมทุกๆวันครับคืออุตส่าห์มาเยอรมันทั้งทีเนี่ยคุณจะไปยอมทิ้งโอกาสที่มีได้ยังไงครับแม้ว่าจะเหนื่อยนะครับแต่ว่าความโชคดีของวิทยาก็คือเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะครับวิทยาเนี่ยอยู่ที่เยอรมันกับคู่มั่นคุณอ้อยทิพาพรศรีนาคคล้ำนะครับดังนั้นก็พอจะมีเพื่อนใจและก็เพื่อนร่วมทางที่เขาเนี่ยสามารถแชร์ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ครับซีซั่นแรกของวิทยากับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับใช้ชีวิตในการปรับตัวและก็เรียนภาษาซะมากกว่าที่ทุกอย่างเนี่ยจะเข้าที่เข้าทางก็จบซีซั่นแล้วนะครับซึ่งแฮร์ธ่าเบอร์ลินเนี่ยจบอันดับที่สิบหกของตารางคะแนนบุนเดสลีกาตกชั้นไปเล่นลีกาสองครับการที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินตกชั้นเนี่ยหมายความว่า วิทยาเลาหกุลนะครับได้เล่นในบุนเดสลีกาแค่สามนัดเท่านั้นก็จริงอยู่ครับว่าเป็นจำนวนที่ดูไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าถือเป็นสามนัดที่ยิ่งใหญ่เพราะว่าทำให้คนทั้งโลกได้เห็นว่านักเตะไทยเนี่ยสามารถก้าวไปเล่นในเวทีระดับโลกแบบนี้ได้จริงๆครับ หลังจากผ่านไปปีแรกนะครับวิทยาเองก็ปรับตัวได้มากขึ้นทำให้เขาเนี่ยได้ลงสนามกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินบ่อยขึ้นกว่าเดิมนะครับซีซั่นที่สองครับของวิทยากับแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับหนึ่งเก้าแปดศูนย์ถึงหนึ่งเก้าแปดหนึ่งนะครับเขาลงเล่นในลีกาสองไปสิบเก้านัดเป็นตัวจริงห้าสำรองสี่ยิงได้หนึ่งประตูทีมจบอันดับสามของลีกยังไม่เลื่อนชั้นนะครับซีซั่นที่สามของวิทยากับแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับเขาเปิดฉากได้อย่างเร้าใจนะครับด้วยการยึดตัวจริงแปดเกมแรกของซีซั่นได้ออกสตาร์ททุกนัดนะครับแล้วก็หลายเกมก็เล่นดีมากๆจนนิตยสารชื่อว่า Sport Kurier นะครับยกให้เขาเนี่ยติดเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของลีกาสองมาแล้วครับชื่อของวิทยาเลาหกุลนะครับขึ้นอยู่ในนิตยสารฟุตบอลที่เยอรมันนะครับก็ถือเป็นเรื่องที่น่าประทับใจแม้ว่าจะเป็นลีกาสองก็ถือว่าเจ๋งมากๆแล้วครับวิทยาเนี่ยถูกชื่นชมเยอะเลยครับว่าเล่นได้ดีทั้งเกมรุกและเกมรับปรับตัวกับฟุตบอลเยอรมันได้อย่างสมบูรณ์แบบคือจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตของเขากำลังจะไปได้ดีแท้ๆนะครับแต่ว่าวิทยาก็มาโชคร้ายเพราะว่าได้รับบาดเจ็บที่เข่าซ้ายต้องเข้ารับการผ่าตัดจนต้องหยุดเล่นฟุตบอลไปหลายเดือนครับในซีซั่นที่สามของเขากับฟุตบอลเยอรมันนะครับวิทยาลงเล่นไปสิบสองเกมตัวจริงเก้าสำรองสามขณะที่ผลงานของสโมสรซีซั่นนั้นแฮร์ธ่าสามารถเลื่อนชั้นกลับมาสู่บุนเดสลีกาได้สำเร็จนะครับทีนี้ครับหลังจบซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบสอง ครับวิทยาก็หมดสัญญาสามปีกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับณตอนนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มเป็นนักเตะที่หลายคนรู้จักแล้วนะครับก็เลยได้รับข้อเสนอจากทีมอื่นๆอีกเยอะเลยครับทีมแรกนะครับก็คือแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับสโมสรที่อยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็อยากให้วิทยาอยู่ต่อนะครับคือถ้าเกิดเขาเซ็นสัญญาปั๊บเนี่ยก็สามารถกลับไปเล่นในเวทีบุนเดสลีกาได้ทันทีครับส่วนทีมที่สองครับก็คือนาโปลีครับสโมสรในเกาโชเซเรียอาครับถ้าเกิดวิทยาเนี่ยเลือกย้ายไปและได้อยู่กับทีมต่ออีกสัก สองสาม ซีซั่นนะครับเขาจะได้เป็นเพื่อนกับดิเอโกมาราโดน่าเลยนะครับที่ย้ายมาร่วมทีมในปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ครับคือมันก็ไม่รู้อนาคตนะครับคือ choice การไปอยู่นาโปลีเนี่ยก็น่าสนใจนะครับแต่ว่าวิทยาเองเขาเพิ่งจะเรียนภาษาเยอรมันคือเพิ่งจะพอเข้าใจว่าคุยอะไรกันนะครับและถ้าเกิดเขาเนี่ยต้องย้ายไปอิตาลีก็ต้องไปเรียนภาษาใหม่อีกนะครับการย้ายบ้านย้ายเมืองเปลี่ยนภาษาเนี่ยสำหรับคนไทยก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าสนุกครับและข้อเสนอที่สามนะครับมาจากอีกหนึ่งทีมจากเยอรมันนะครับได้แก่สโมสรชื่อซาบรุกเคนครับทีมในระดับโอเบอร์ลีกานะครับหรือว่าดิวิชั่นสามของเยอรมันครับผู้จัดการทีมของสโมสรซาบรุกเคนตอนนั้นเนี่ยมีชื่อว่าอูเว่คลิมาเชฟสกี้ครับซึ่งเป็นอดีตผู้จัดการทีมแฮร์ธ่าเบอร์ลินครับและเขาเนี่ยก็เลือกจะติดต่อหาวิทยาโดยตรงนะครับในวันนั้นเนี่ยสโมสรซาบรุกเคนก็ติดต่อมาหาวิทยานะครับแล้วก็ถามว่าสนใจไหมที่จะย้ายไปอยู่ด้วยกันนะครับโดยสิ่งที่การันตีให้ก็คือบรรยากาศในทีมที่ดีขึ้นแน่ๆไม่กดดันเท่ากับตอนที่อยู่ที่แฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับและโอกาสในลงสนามเนี่ยถ้าเกิดอยู่กับซาบรุกเคนก็น่าจะมีมากขึ้นกว่าเดิมครับคือตัววิทยาเนี่ยเขาตัด choice นาโปลีไปแล้วนะครับเพราะว่าไม่อยากจะเรียนภาษาใหม่ก็เลยเหลือแค่สอง choice ในใจก็คือแฮร์ธ่าเบอร์ลินทีมเดิมที่ได้กลับไปบุนเดสลีกาหรืออีกทีมครับก็คือซาบรุกเคนที่อยู่ดิวิชั่นสามก็อาจจะเป็นลีกที่ต่ำกว่าแต่ว่าการันตีโอกาสลงเล่นที่สม่ำเสมอมากกว่าเดิมครับสุดท้ายนะครับวิทยาเนี่ยก็เลือกไปอยู่กับสโมสรซาบรุกเคนนะครับโดยเขาอธิบายแบบนี้ครับเขาบอกว่าผมต้องการเล่นฟุตบอลไม่ใช่ไปนั่งชมวิวทิวทัศน์ที่เก้าอี้สำรองเพราะว่าฟุตบอลเนี่ยคือชีวิตจิตใจของผมถึงแม้ว่าแฮร์ธ่าเบอร์ลินจะเป็นสโมสรที่มีชื่อเสียงก็จริงแต่ระบบการบริหารในสโมสรนั้นแย่มากอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์สู้ไปอยู่กับทีมที่ดิวิชั่นต่ำกว่าแต่ได้ลงเล่นในสนามมากกว่าย่อมดีกว่าอยู่แล้วครับสำหรับวิทยานะครับเขาเซ็นสัญญากับสโมสรซาบรุเคนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ครับและก็ลงเล่นในลีกดิวิชั่นสามของเยอรมันนะครับโดยตอนนั้นเนี่ยซีซั่นเริ่มไปแล้วเจ็ดเกมนะครับแต่ว่าพอวิทยาย้ายมาปั๊บเนี่ยตั้งแต่เกมที่แปดเป็นต้นไปจนจบซีซั่นครับวิทยาเนี่ยลงเป็นตัวจริงทุกนัดนะครับแล้วก็พาซาบรุเคนคว้าแชมป์ลีกเลื่อนชั้นมาอยู่ลีกาสองได้ในปีเดียวครับปีแรกของวิทยากับซาบรุเคนเนี่ยก็คือการพาทีมเลื่อนชั้นจากดิวิชั่นสามมาดิวิชั่นสองใช่ไหมครับปีที่สองของเขาครับกับซาบรุเคนเนี่ยวิทยาเนี่ยลงเล่นได้อย่างสม่ำเสมอนะครับก็คือเล่นไปยี่สิบเจ็ดเกมครับตัวจริงยี่สิบหกสำรองหนึ่งยิงประตูได้สามลูกก็นับว่าเป็นปีที่เขาเล่นดีที่สุดตั้งแต่ย้ายมาอยู่เยอรมันนะครับส่วนผลงานของต้นสังกัดซาบรุเคนนะครับก็จบอันดับสิบของตารางลีกสองนะครับไม่เลื่อนชั้นแต่ก็ไม่ตกชั้นเหมือนกันช่วงที่อยู่กับซาบรุเคนนะครับตัววิทยาเนี่ยยอมรับว่าเขามีความสุขมากกว่าตอนอยู่แฮร์ธ่าเบอร์ลินเพราะเพื่อนร่วมทีมเนี่ยเป็นกันเองมากกว่า nice กว่าและตัวเขาเองเนี่ยได้โอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอติดๆกันไม่เคยโดน drop อีกเลยนะครับและก็เป็น key man ของทีมในทุกๆนัดซะด้วยครับหลังจากอยู่เยอรมันมาห้าปีนะครับวิทยาก็หมดสัญญากับซาบรุเคนจริงๆเนี่ยจะอยู่ต่อเขาก็ทำได้ครับแต่ว่าวิทยาเนี่ยตัดสินใจไปแล้วครับว่าอยากจะกลับไทยดีกว่าเขาอธิบายครับบอกว่าผมคิดถึงบ้านเต็มทนและต้องการนำความรู้ต่างๆที่ได้รับมาไปฝึกสอนให้กับเด็กไทยของเราให้ก้าวหน้ายิ่งกว่าเดิมครับความฝันของวิทยาตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าใหญ่โตมากครับเขาอยากจะปฏิรูปวงการฟุตบอลไทยครับให้เจริญเติบโต วันที่วิทยาเนี่ยกลับไทยเขาบอกว่า basic ของนักเตะไทยเนี่ยพอเทียบได้กับนักเตะยุโรปแต่เด็กไทยขาดความเข้าใจในการเล่นฟุตบอลที่ถูกต้องนะครับไม่ยอมเล่นตามระบบนอกจากนั้นเนี่ยเรายังขาดสนามซ้อมที่ดีอย่างในเยอรมันเนี่ยเขามีสนามพร้อมตลอดไม่ว่าจะเป็นฝนตกหรือว่าแดดออกเนี่ยคุณสามารถซ้อมฟุตบอลได้ตลอดเวลาครับส่วนเหตุผลครับที่เขาเนี่ยย้ายกลับมาไทยนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีใครเอานะครับแต่เขาเนี่ยอยากกลับมาพัฒนาฟุตบอลไทยต่างหากครับโดยศาสตร์ความรู้ที่เขาได้รับมาจากเซเรโซโอซาก้านะครับรวมถึงได้รับจากเยอรมันกับสโมสรแฮร์ธ่าเบอร์ลินและซาบรูเคนครับคือผมไม่รู้นะครับว่าในสายตาของแฟนบอลรุ่นใหม่เนี่ยมองโค้ชเฮงวิทยาเนี่ยเป็นยังไงครับอาจจะเห็นภาพเขาเนี่ยในฐานะโค้ชผู้ภูมิใจกับการปั้นเยาวชนนะครับแต่ในข้อเท็จจริงนะครับในสมัยที่เขาเป็นนักเตะเนี่ยโค้ชเฮงคือหนึ่งในนักเตะที่ถูกยอมรับสูงสุดเท่าที่ฟุตบอลไทยเคยมีมาเลยทีเดียวนะครับบทสรุป ห้า ซีซั่นครับของโค้ชเฮงในฟุตบอลเยอรมันนะครับปีแรกกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินเล่นบุนเดสลีกาจากนั้นก็ขึ้นลงระหว่างลีกาสองและก็ลีกาสามนะครับก่อนปิดท้ายที่ลีกาสองกับสโมสรซาร์บรูเคนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ครับจริงอยู่ครับว่าวิทยาเนี่ยอาจจะเคยเล่นในบุนเดสลีกาเนี่ยแค่สามนัดเก้าสิบหกนาทีเท่านั้นแต่อย่าลืมนะครับว่าเขาเล่นเนี่ยอยู่ในลีกเดียวกันกับนักเตะอย่างคลาสไฮรูเมนิเก้คลาสอัลเกนทาเลอร์หรือว่าคลาสอัลลอฟนะครับคิดดูกันว่าจะมีนักเตะไทยสักกี่คนไปยืนอยู่ตรงนั้นและก็ได้เล่นในเวทีบุนเดสลีกาครับสุดท้ายครับมีเกร็ดเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับคือในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกันกับตอนที่วิทยาเนี่ยย้ายไปอยู่กับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับตอนนั้นเนี่ยมันเริ่มมีเทรนด์ครับของสโมสรในบุนเดสลีกาที่ให้ความสนใจกับนักเตะในทวีปเอเชียนะครับมีการคว้าตัวนักเตะเอเชียสามคนเข้าไปอยู่ในลีกเยอรมันในเวลาพร้อมๆกันเลยนะครับได้แก่นักเตะญี่ปุ่นนักเตะเกาหลีใต้และก็นักเตะไทยครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับยาสุฮิโกะโอคุเดระครับเซ็นสัญญากับสโมสรโคโลนเป็นคนญี่ปุ่นคนแรกที่ได้เล่นในบุนเดสลีกาครับปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ครับปีต่อมาเลยนะครับชาบุมกุลครับเซ็นสัญญากับสโมสรดามสตัดเป็นคนเกาหลีใต้คนแรกที่ได้เล่นในบุนเดสลีกาและก็ตามด้วยปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะครับก็คือโค้ชเฮงวิทยานะครับเซ็นสัญญากับแฮร์ธ่าเบอร์ลินเป็นคนไทยคนแรกที่ได้เล่นในบุนเดสลีกาครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าญี่ปุ่นเกาหลีใต้และก็ไทยเนี่ยบุกเข้าไปในวงการฟุตบอลเยอรมันเนี่ยแทบจะพร้อมๆกันเลยครับห่างกันแค่ปีสองปีครับช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าชาติเอเชียเนี่ยไปปักธงให้คนทั้งโลกได้เห็นว่าเฮ้ยนักเตะเอเชียอย่างเราเนี่ยก็สามารถเล่นฟุตบอลเลเวลนี้ได้เหมือนกันนะครับจากวันนั้นเนี่ยผ่านมา สี่สิบ กว่าปีนะครับถัดจากโอคุเดระเนี่ยญี่ปุ่นก็ส่งออกนักเตะอีกมากมายหลายคนนะครับไปสู่บุนเดสลีกานะครับรวมแล้วก็เกิน สี่สิบ คนแล้วนะครับเช่นชินจิคากาวะไดจิคามาดะชินจิโอโนะหรือว่าวาตารุเอนโดนะครับต้องบอกว่าเยอะแยะมากมายครับส่วนเกาหลีใต้เนี่ยนับจากชาบุมกุลในปี หนึ่งเเก้าเจ็ดแปด นะครับก็มีนักเตะอีกมากกว่า ยี่สิบ คนที่ได้ค้าแข้งในบุนเดสลีกาไม่ว่าจะเป็นซนฮึงมินครับจีดงวอนหรือว่าอียองเปียวส่วนของประเทศไทยเรานะครับนับจากโค้ชเฮง วิทยา เลาหกุลเนี่ยก็ไม่เคยมีนักเตะคนไหนไปเล่นในศึกบุนเดสลีกาได้อีกเลยครับผู้เล่นไทยคนอื่นเนี่ยไม่สามารถต่อยอดความสำเร็จที่โค้ชเฮงเนี่ยปูทางเอาไว้ได้นะครับก็นับว่าน่าเสียดายมากจริงๆครับเพราะว่าถ้าเกิดดูในวินาทีนี้เนี่ยโอกาสของนักเตะไทยที่จะไปอยู่ในบุนเดสลีกาเนี่ยต้องบอกว่ายากเกินกว่าจะเป็นไปได้แล้วครับทุกคนครับจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่โค้ชเฮงไปอยู่บุนเดสลีกาเนี่ยก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ใช่ไหมครับถ้าเกิดคิดเป็นพศก็ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับตัวผมเองเนี่ยยังไม่เกิดเลยนะครับผมเนี่ยเกิด สองห้าสองเจ็ด นะครับก็คือ ห้า ปีให้หลังหลังจากที่โค้ชเฮงเนี่ยไปเยอรมันแล้วนะครับแต่ว่าพอไล่อ่านประวัติรวมถึงย้อนกลับไปดูเรื่องราวของโค้ชเฮงเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าสุดยอดมากครับเพราะว่าจะมีคนไทยสักกี่คนเนี่ยไปอยู่จุดนั้นได้ครับไปสู่ลีกที่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งที่สุดลีกหนึ่งของโลกอย่างบุนเดสลีกาครับก็ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบโค้ชเฮงหรือว่ารู้สึกยังไงกับเขาเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ครับว่าโค้ชเฮงในสมัยเป็นนักเตะเนี่ยสุดยอดมากๆครับและนี่คือทั้งหมดครับของวิเคราะห์บอลจริงจัง on YouTube ในวีคนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับตอนนี้ช่องของเรา หกหมื่น sub แล้วนะครับเป้าหมายของผมต่อไปก็คือ เจ็ดหมื่น sub นะครับหวังว่าจะมาถึงได้เร็ววันนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.